อ่ะ
มาอีกหนึ่งคนดีกว่าเนี่ยคนนี้เขาบอกว่าเขาก็โสดสนิทเหมือนกัน
ค่ะ
น้องขวัญอุษามณีค่ะคุณผู้ชมขาเห็นน่ารักน่ารักแบบนี้นะ อยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้วคุณผู้ชมต้องบอกว่าน้องขวัญเนี่ยเขามี plan ในการเกษียณด้วยนะฮะการออกจากวงการบันเทิงนะเลยเหรอคือเขาบอกว่าเกษียณอีก
อืม
5 ปีค่ะคุณผู้ชมรวมไปถึงว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าเด็กจริงๆเนี่ยอายุเยอะแล้วนะคะไปฟังจากปากขวัญอุษามณีค่ะกับการ plan ชีวิตในวงการบันเทิงของเขากันค่ะ
ก็เหลืออีก5ค่ะ เพราะว่าอย่างตอนนี้เราก็คือทุกคนก็หน้าขวัญอาจจะสวย หน้าขวัญอาจจะเด็กใช่ไหม
เออ
แต่ว่า
เดี๋ยวข้างหลังสะกิดเดี๋ยวพี่ชมให้ตรงนี้
ไม่อันนี้ให้เราเขียนมั้ย
ไม่ได้พี่ช้าไป
อ๋อโอเคโอเค
หนูตบเองแต่ว่าคือด้วยอายุเราอะค่ะ เราก็รู้สึกว่าเราทำงานเหนื่อยเนี่ยมาตั้งแต่เรา
อืม เด็กๆเนาะ
เด็กๆแล้ว แล้วก็พอถึงวันหนึ่งมันเป็นสิ่งที่เราอยากสร้างสิ่งที่แบบให้เต็มที่เลยธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางบริษัทแม่บ้าน
อืม อืม
จะเป็นร้านทำเล็บที่เรากำลังจะเปิดเนี่ยค่ะเพราะว่าเราทำในสิ่งที่เรารักเราชอบแล้วก็ในวงการและพอต่อไปเราก็จะรู้ว่าอะสมมติ
อืม อืม
60 หรือประมาณเนี่ยอีก 5 ปีขวัญก็จะอยากอยู่เฉยๆแล้วก็ให้น้องๆเขาทำงานกันต่อไป แต่งงานก็ถ้าถึงเวลาก็น่าจะแต่งอะค่ะ ถ้าเกิดว่าถึงเวลาที่ใช่
จะเป็น
เราอะอยากแต่งตั้งแต่วันแรกเลยตั้งแต่เราอุแวะอุแวะออกมาอยากแต่งงานเลย
เหรอเธอแวะปุ๊บส่งแหวนหน่อยอย่างนี้เลยเหรอ
ตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่ดูการ์ตูนแบบว่าซินเดอเรลล่าอะไรอย่างที่เราเห็นเจ้าชายเราก็อยากมีแบบว่าขึ้นรถฟักทองเงี้ยเป็น moment แบบนั้นไม่แบบดูถูกว่า
อ่า โมเมนต์เนาะเออ บ้ามันสุขภาพแข็งแรงในวัยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ดูถูก ไม่คืออย่างที่ขวัญนะคะขวัญก็ทำไปอย่างธรรมชาติอะค่ะ
เออ
ถ้าเกิดว่าเขาอยากเกิดมาเป็นลูกขวัญอะขวัญก็ให้เขาเกิดเพราะขวัญเลี้ยงดูแลได้แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่พร้อม
อืม
ขวัญก็ไม่เป็นไรเราก็รออะไร
อืม จะมาตอนอายุเท่าไหร่เราก็ไม่ได้ซีเรียส
ก็มันก็คือไปตามร่างกายเป็นไปตามธรรมชาติอะค่ะขวัญไม่ได้แบบคือการที่ขวัญจะมีลูกอะคู่ของขวัญเขาก็ต้องมาให้ทันด้วย
อืม เออ เออ
นึกออกปะ
เออ
แต่ถ้าเกิดว่าขวัญตั้งใจจะมีลูกแล้วคู่ของขวัญเขามาไม่ทันอะมันก็ไม่ใช่ความผิดของขวัญที่ขวัญต้องตั้งหน้าตั้งตารอเขาเพราะว่าชีวิตคนเราไม่ได้มีเมนว่าไม่ได้มีเมนในชีวิตว่าแบบเฮ้ยมีลูกเนี่ยคือประสบความสำเร็จในชีวิตเราไม่ใช่
อืม
ชอบการตอบคำถามของขวัญอุษามณีนะคุณผู้ชมทำให้เราได้เห็นภาพเลย
ค่ะ
ในวันที่เราเนี่ยก็คือพร้อมแล้วกับการมีลูก
อืม
แต่ในเมื่อเนื้อคู่ยังไม่มาหรือคนที่ใช่ยังไม่มาเนี่ยนะคะวันเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยวันหนึ่งที่เราหมดวัยกับการมีลูกแล้วเขามาทีหลังนั่นหมายความว่าเขามาช้าเองนะคะ
เออนะก็จริง
ถูกไหม จริงเหมือนคุณฝนเงี้ยคุณปล่อยเวลาผ่านไปเนี่ยแล้วเนื้อคู่คุณไม่มาเนื้อคู่คุณไม่มา
เออ
มาอีกทีหนึ่งตอนที่คุณอายุ50แล้วอย่างเงี้ย
อาจจะ80ไหม
คุณก็ไม่สามารถมีลูกแล้วนะ คุณก็ต้องอยู่เป็นคุณยายแล้วนะ
คือทุกอย่างมันกำหนดไว้แล้วค่ะ สุดท้ายแล้วพี่เล็กซี่คุณผู้ชมนะคะ จะมีเนื้อคู่ตอนไหนได้แต่งงานหรือว่ามีลูกตอนไหน แต่ชอบคุณขวัญที่ตอบอันสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้ด้วยเขาบอกว่าการมีลูกไม่ใช่สิ่งที่การันตีว่าเรานั่นคือเราประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะบางทีเนี่ยคือถ้าเขาไม่มาก็ไม่ใช่ความผิดของเรา เราตั้งใจจะมีเขาแต่เขายังไม่มาอะไรแบบนี้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นส่งกำลังใจให้กับทุกคนแต่คุณขวัญเด็กเกษียณแน่นอนใช่ไหมธุรกิจ
จริง นี่เหมือนกันรอยังไม่มาเหมือนกัน
เยอะ <laughs> หล่ออะไร
รอคู่
อ๋อ
ยังไม่มา
ตอนนี้มีแต่
ตกไข่ตลอด
ตอนนี้มีแต่
มีแต่ไข่ นะคะรอการผสมพันธุ์แล้วแต่ยังไม่มานะคะน้องนอนเนี่ยนะน้อนยังวิ่งมายังว่ายน้ำมาไม่ถึงน้อนว่ายมากันอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือเรียกหลายรอบแล้วน้อนยังไม่มาสักทีหนึ่งหรือน้อนมาก็เลยไปตลอดนะคะ
นอนนอน เออ